สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel นะครับ ซึ่งเป็นช่องที่มีเนื้อหาสาระสะท้อนวิถีชาวบ้านครับผม พี่น้องครับนี่คือ พืชสมุนไพรนะครับที่ พี่น้อง <coughs> พ้อกันอยู่เรื่อยนะพี่น้องเนาะพืชสมุนไพรชนิดนี้นะครับก็เกิดหลายอยู่แต่ว่าเกิดเฉพาะบางหม่องสิเป็นอย่างนั้นตามเลยครับพี่น้องครับ ต้นแฟบน้ำพะนะพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าต้นแฟบน้ำ หรือ ต้นหูลิงพะนะพี่น้อง ฤดูกาลนี้ยังว่าท่านออกดอกหรือว่าท่านออกผลนะพี่น้องเนาะ อีกจากช่วงประมาณ มีนาเมษา นะครับ เป็น ไม้ยืนต้นขนาดเล็กนะครับ เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กแล้วก็พัดใบน้ำพี่น้อง นะครับสูง 1-5 เมตร นะครับใบมีลักษณะแบบพี่น้องเห็นเนี่ยใบวงรี ขอบขนานนะครับขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดนะครับจังน้อยก็ที่มีดอกแล้วก็มีหน่วย เล่าเป็นรูปหัวใจตัวพี่น้อง ผลเป็นรูปหัวใจนะครับเกิดได้ทุกที่โดยเฉพาะใกล้แหล่งน้ำ ตามถ้ำตามป่าถ้ำป่าข้างห้วยข้างหนองเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ สรรพคุณ มาบอกเรื่องสรรพคุณทางยา สรรพคุณทางยานะครับผลนี่รสเปรี้ยว ขับเสมหะนะครับแก่นรสเมาเล็กน้อยนะครับ แก้พิษทั้งปวงแก้กระษัยนะครับขับปัสสาวะแก้ปวดเมื่อย แก้พิษไข้นะครับ แก้โลหิตจางฟอกเลือดกับรากมี รากรักษาโรคกามโรคนะครับผลเป็นยาระบายชั้นดีพี่น้องสมานแผลนะครับเมล็ด แก้มะเร็งเม็ดเลือดขาวบำรุงตับนี่คือสรรพคุณทางยาของต้นหูลิง หรือต้นแฟบน้ำพี่น้อง นะครับเป็นพืชที่เป็นสมุนไพรใกล้ตัว เกิดอยู่ตามป่าโขกตามป่าท่ามตามข้างห้วยข้างหนองพี่น้อง หลายถิ่นก็เรียกกันไปหลายอย่างนะพี่น้องเนาะ บางหม่องก็เอิ้นต้นหูลิงบางหม่องก็เอิ้นต้นแฟบน้ำบางหม่องก็เอิ้นไปหลายๆอย่าง แต่ว่ากะโป๋ Channel เอิ้น หมากหูลิงหรือต้นหูลิงนะครับ ลักษณะพิเศษพี่น้องคือลำต้นของเราที่เป็นแบบนี้ มีกิ่งหน่อยๆไข่ๆเป็นแตกแขนงไปหน่อยๆนะแต่ว่ากิ่งตัวนี้จังน้อยก็เป็นหนาม ลักษณะคล้ายหนามนะครับ ลำต้น มีสีแดง ลำต้นมีสีออกแดงๆพี่น้อง หน่วยกับดอกหรือผลก็จะออกตามซอกใบพี่น้อง นี่คือต้น หูลิงหรือต้นแฟบน้ำนะครับ เป็นไม้ยืนต้น ขนาดเล็กนะครับ เป็นไม้พัดใบนะครับความสูง 1-5 เมตรนะครับ ใบก็เป็นใบวงรีแบบนี้แบบที่พี่น้องเห็น ขอบใบขนาน ขอบขนานแล้วก็ปลายใบก็ที่ลักษณะแบบนี้พี่น้อง ขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดนะครับมีผลเป็นรูปหัวใจและพี่น้องเด้อเรื่องใดอย่างหนึ่งช่องกะโป๋ Channel ที่ขึ้นรูปให้พี่น้องเบิ่งนะครับเป็นการ ไปทำความเข้าใจนะครับเวลาเฮานำไปหามาใส่ประโยชน์มาใส่ เป็นสรรพคุณทางยามาใส่รักษา นะครับเข้าที่ได้เข้าใจแล้ว บ่ได้มั่วในการใส่ยาสมุนไพรนะพี่น้องเนาะ เกิดได้ในทุกทีตามข้างห้วยข้างหนองป่าท่าม นะครับที่ชุ่มน้ำจังน้อย ตรงนี้ก็เป็นที่ชุ่มน้ำพี่น้อง เป็นหองเป็นหน้าแต่กี้เป็นคลองโบราณแล้วก็เป็นหน้านะพี่น้อง ชอบเกิดอยู่ในที่แบบนี้ นะครับนี่เต็มเลย กันสูงซะแท้โคกซะแท้ก็ว่าเกิดพี่น้อง สรรพคุณทางยานะครับรสเปรี้ยวขับเสมหะผลรสเปรี้ยวขับเสมหะพี่น้องแกนมีรสเมา เล็กน้อยนะครับแก้พิษทั้งปวง แก้กระษัยไตพิการขับปัสสาวะแก้ปวดเมื่อยนะครับแก้ขับแก้พิษไข้ แก้โลหิตจางนะครับฟอกเลือดรากรักษากามโรคนะครับผลเป็นยาระบายชั้นดีสมานแผลแก้มะเร็งเม็ดเลือดขาวบำรุงตับพี่น้องผม นี่คือลักษณะ ของ ต้นแฟบน้ำหรือต้นหูลิงแล้วก็สรรพคุณทางยา <coughs> ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ ชอบวิดีโอนี้นะครับมักวิดีโอนี้กดไลค์ด้วยพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งนะครับพี่น้องจังสิบ่ได้พลาดคลิปอันเป็นประโยชน์และสาระในคลิปต่อไป นะครับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องเนาะสุดท้าย กะโป๋ Channel ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ